ตรข้าวขาหมูครับ มาเลยครับ โคตรข้าวขาหมูนะครับ จานแบบบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มเหมือนเดิม เนื้อหนังคากิไส้ไข่เด้งนะครับ จานเดียวได้กินทั้งร้านเลยเนาะ อ่ะสับเนื้อหนังลงไปก่อน โอเค ต่อด้วยคากินะครับ ครึ่งขา บวกเอ็นนิดหน่อย อึ๊บ อ่า ใครมาสั่งที่ร้านนะครับ พอได้โคตรข้าวขาหมูไปเสิร์ฟปุ๊บว้าวทุกคนนะครับ เพราะว่าจานใหญ่มาก ต่อด้วยไส้นะจ๊ะ
กลับบ้านมาที่ร้านไหมคะ
มาไข่เด้งต่อนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันแบบฉ่ำแค่ไหนเนาะ ว่ามันน่ากินแค่ไหน ว่ามันตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ อื้อหือเทียบกับมือดูดิครับ มันก็แบบเออใหญ่อยู่นะ มาเสิร์ฟได้ครับ